ฮันเน่คุณจำผมได้เปล่า แหมผมไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะ ประมาณปีนึงเลยอะ แล้วก็อยู่เซิร์ฟเดิมนะครับเซิร์ฟ513เห็นพลังผมไหมตอนแรกที่ผมลงล่าสุด400,000กว่า นี่เพิ่มเป็น700,000ละ วันนี้จะพามาดูว่าเป็นยังไงมั่งสำหรับทีมผมนะครับ นี่เซ็ตทองหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ๋อใช่เดี๋ยวผมขอแนะนำสมาชิกใหม่อย่าง เจนอสนะครับ ผมก็สุ่มได้เจนอสมาเนาะแล้วก็ใช้ นะครับเป็นตัวเปิดตัวแรกเลย แล้วก็ได้กักวานครับอันนี้ตัวนี้มาเพื่อเอาคอนะครับผมไม่ได้ใช้คอซอมบี้แล้วเพราะว่า คอซอมบี้ถ้าผมใช้มันจะไม่สมบูรณ์เพราะว่า ผมเอาแทงท็อปออกใช่ไหม แล้วเอาในแทนและเอาจีนอแทนใช่ไหม ผมก็ต้องเปลี่ยนคอ แล้วก็ ตัวผมนะก็เอาโซนิกขึ้น3ดาวแล้ว2ดาวม่วง บนละ3ดาว2ดาวม่วง ซูเปอร์ดักชาย3ดาว1ดาวม่วง ส่วนซอมบี้แมนผมทำไม่ค่อยได้นะครับ มันต้อง3ดาวก่อนถึงจะฝึกได้ และอีกอย่างผมมีเศษชิ้นส่วนที่โลดอ่ะ5อันใช่ไหมดองมาแต่ว่าไม่น่าจะพอ แต่หน้ากากหวานยังไงก็พอนะครับผมอาจจะปั้นหน้ากากหวานขึ้น4ดาวก่อนแล้วก็ทำปลุกตื่นต่อ ก็มาทำง่ายหน้ากากหวานเจโน่ก็คิดจะทำ3ดาวเหมือนกันครับแต่ว่าชิ้นส่วนมันเยอะมาก อะไรอันนี้ก็จะ พาไปดูอะไรหลายๆอย่างนะครับ ว่าลิ้นพันอีกแล้วพาไปดูอะไรหลายๆอย่างนะ ก็ขอโทษด้วยที่ลิ้นพัน ก็อย่างแรกเลย ใครที่ดูผมแรกๆคงจะจำคนนี้ได้ใช่ไหมครับ พี่ผมเองครับ ที่ผมคนนี้ครับปั้นบูลอสสุด สุดทุกอย่าง ก็คือพี่ซันวานั่นแหละซึ่งแน่นอนครับว่าพี่ผมเลิกเล่นไปนานมาก1 ปีละ ซึ่ง ผมจะมาให้ดูครับว่าผมนั้นแตกต่างจากตอนนั้นเท่าไหร่ ที่ตอนนั้นสูสีเกือบจะแพ้ เราไปรับชมกันครับ ผมพูดเลยว่าแนะนำสำหรับคนที่เลิกเล่นแล้วก็ให้กลับมาเล่นนะครับเพราะว่าตอนเนี้ย วันท่านเมนอ่ะเขาแจกอันนั้นฟรีตัวดำเนาะ อันก็ซื้อย้อนหลังได้นะครับแล้วก็ กิจกรรมหลายอย่างเนาะ เอาแหละ ต่อเข้าเนื้อเรื่องนะครับ เจนอนอ่ะ ถ้ามันเปิดตัวแรกนะครับมันจะ ติดกระหน่ำเนาะซึ่งมันจะเพิ่ม damage ผมจะจัดการโจซีก่อนอะไรผมจะเซนติมันครับซึ่งอันผมพูดเลยนะว่า เจนอผมเนี่ยอุปกรณ์ไม่3ดาวนะครับอุปกรณ์ไม่ได้ตีดาวเลยเพราะว่าของไม่พอแล้วผมก็ขี้เกียจฟาร์มด้วย เดี๋ยวผมถ้าว่างๆจะไปฟาร์มนะอ่ะ รับชม ระเบิดปืนจักรกลนะครับ ก็ถือว่าเกือบหายนะ ถือว่าแรงเอาเรื่องเลยนะครับ จักรพรรดิเด็กเขาก็เอ้ยจักรพรรดิเด็กพี่ผมก็ตายแล้ว แล้วก็ผมก็ฝังสีเงาต่อโซนิกผมให้เปิด2เพราะว่า ผมอยากให้ จีนอตเปิดก่อนนะเนาะมันจะ ทำให้มันได้ damage เยอะกว่าแล้วก็ ได้พูดตามตรงนะโซนิกแมนผมเอามายืนแท้งยืนฮิว นะ ส่วน โบลอสเนี่ยผมเอามา ยืน ให้มันคอสมบูรณ์แบบนะ ซุปเปอร์รักชายก็เหมือนกันครับ แต่ว่าซุปเปอร์รักชายจะเอามายืนหน้าเพราะมันมี skill ติดไม่ย่อท้อ โบลอสก็เตะๆไปครับมันแรงอยู่นะโบลอสเลยนะว่ามันแรงนะครับบอกเลยหน้ากระก่อนตัวนี้ พูดเลยว่าไม่ธรรมดานะครับ เป็นไงเห็นไหมอย่างที่ผมบอกเลยซุปเปอร์ดักชายโดนไป300,000อะติดไม่ย่อท้อก็เป็นนี่แล้ว เนี่ยก็จบไปละสำหรับการ1-1กับพี่ผมนะ ซึ่ง ผมจะ พาไปดู2อย่างนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือ อันดับรามประลองครับ อย่างที่2ครับกิว อย่างที่3ครับอันดับเซิร์ฟเวอร์ ตอนนี้นะครับอันดับรามประลองผมเนี่ย ขี้เกียจดันละ 3,100 ตอนแรกตกไปประมาณ 4,000 กว่าๆนะ แล้วก็ดันขึ้นมาใหม่ ก็ถามว่าจะตีไหม คนนี้ขอผ่านนะ เพราะว่าเขามี อันนี้ด้วยนะ มันเป็น ตัว UR แล้วก็ SR บวก ซึ่งแน่นอนครับเราตีไม่ไหว เพราะว่า ตัวพวกนี้มันจะโหดนะครับ โหด ถ้าให้ผมสู้กับคนนี้นะ ผมพูดเลย เราอาจจะไม่ได้เปิดก่อน แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มาตีหรอก ขี้เกียจตีละ ผมไม่มีอะไรจะตีละ ผมขี้เกียจนะครับ อย่าว่าผมว่ากลัวเลย ผมขี้เกียจจริงๆ เอาแหละ ต่อไปครับ บางทีเสียงผมอาจจะทุ่มเล่นนะ รู้สึก คอไม่ดีแปลกๆ โอเค ต่อไปกิวครับ กิวก็ผมอยู่กิว อันดับ 30 กว่าๆของเซิร์ฟเวอร์ แต่ว่าไม่ติดอันดับ ก็อยู่ในกิวนี้ครับ หัวหน้าทีมเป็นสายฟรี ไม่ใช่ดิพี่คน สายฟรีนี่คนนี้ เซตเขาโหดมากครับ ก็ UR ทั้งเซตมั้ง ใช่ น่าจะ UR ทั้งเซต ต่อไปครับ อันดับ เซิร์ฟเวอร์นะครับ เนี่ย อันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ผมก็เป็นคนนี้ครับ เขาใส่เซตกากๆนะครับ กากๆ เขาไม่ได้ให้เราดูเซตจริงนะครับ ผมอาจจะรีบทำได้หน่อยขอโทษนะครับ แต่ว่า เขาใส่เนี่ย แฟลชประกายแสง UR ซึ่งเนี่ยคือตัวลูกหลัก คือตัวหลักเลย อ่ะดูนะ แฟงนะครับไม่มีอะไรเลย หน้ากระหว่างก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับแต่ความเร็วตั้ง400ถือว่ามันก็ยิ่งเก่งนะ อันนี้ก็จักรพรรดิครับ นี่ก็แฟลชเขาเลย600โคตรเร็วเลยนะแต่ว่าตอนที่การหยิบเล่นอ่ะเขาความเร็วประมาณ800มั้ง ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะ แต่เขาก็เลิกเล่นไปละแต่เสียดายมากเลยนะครับ ต่อไปก็ ราชาใต้ดินดิโอ้ทิ้งพลาดอีกแล้ว SSR บวกแล้วก็เป็น G4 G4 น่ะ เอาตามตรงเลยนะมัน ไม่ใช่ตัวที่ แบบติดยุคติดอะไรละแต่ว่ามันใช้ได้อยู่ คือเอาตรงอ่ะ ก็เก่งนะเก่งมันเก่ง อันนี้ก็คือ อันดับผ่านด่านคุณอาจจะสงสัยว่าเฮ้ย ทำไมอันดับหนึ่งถือไม่ติดวะ อัน ซึ่งนี่นะครับว่าไอเนี่ยเขาพยายามไงเขาพยายาม ดันขึ้นมาแต่ว่า ไอ้ทั่วเข้าหนึ่งเขาเลยน่ะเติมครับใช่พลังเทพทูไง คือผมอะเป็นสายฟรีใช่ไหมเนี่ย ผมอะเป็นสายฟรีผม ก็ไม่อยากจะเติมหรอก ก็ดู กันละกันเติมเงินใช่ไหม เติมได้เพชรเท็จแล้วก็เอาไปสุ่ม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 เรื่อยๆนี่ก็ ซื้อจากแพ็คเนี่ยได้ตั๋วเชิญได้กล่องสุ่ม ได้อัพดาวได้อะไรได้ลูน อะไรอย่างเงี้ยตั๋วดำตั๋วอัพ อย่างเงี้ยถุงโชคดีถุงอะไร อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ก็มันก็ดีนะสำหรับสายเติมมันก็ สบายแต่ว่าเราไม่มีเงินเติมไง โรเดผมเนี่ยตัวนั้นผมก็จะได้นะกูคิดสึก คือแน่นอนได้ มันก็ ไม่ใช่อะไรหรอกนะ ต่อไปครับผมก็จะพาไปดูเฮานะ จะเป็นสิ่งสุดท้ายที่จะให้ดูละ ก็ มีประมาณนี้นะผมไต่ไปถึงระดับ4ละ เฮ้ยกลุ่ม4อ่ะผมก็ใส่เซตนี้เลย ถือว่าโหดเอาเรื่องเลยนะ ผมขาดโซนิก กับจักรพรรดิเด็กถึงจะปลดล็อก อันนี้ครบแล้วนะครับ กลุ่ม3กลุ่ม2ก็ครบแล้วฟูบุกิถึงแล้วม่วงด้วย อันนี้ก็ครบแล้ว ฟิกเกอร์ผมมีเจนอสนะครับ ก็จริงก็อยากจะเปลี่ยนฐานเหมือนกันแหละแต่ว่าผมไม่มีละ เดี๋ยวผมจะซื้อไม่ก็ไม่ซื้อแต่ว่าตอนนี้ไม่มีเงินละ เราก็จะใส่โซนิกไปนะไป สับ ก็ ถ้าสมมติเล่นแล้วเจอไอ้พวกกับท้าสู้หรือว่ามีเครื่องหมายข้างบนให้ไปคุยกับมันก่อนนะเพราะว่า บางทีเนี่ย นี่มันจะได้ของเพชรอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ โค้กอัดลมไปปั้นตัวอะไรเงี้ย ไหนมันก็จะตอบแทนนู่นนี่นั่นเรา อันนี้ก็ฝึกซ้อมไม่ผมไม่อยากฝึกซ้อมอะขี้เกียจ ก็ผมไปถึงโรงยิม นะครับ ที่4แล้วเนาะ ฝึกฝนพิเศษ นะ บรรลุใช่ไหมทำไปสองละเหลือ ใส่พลังแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวก็ต้องทำอะไรอยู่แหละแต่ว่าตอนนี้ ยังนะครับ ส่วนวิจัยเนี่ยผมไม่ค่อยเท่าไหร่นะของมันมีแต่ว่า มันขาดหนังสือแล้วผมขี้เกียจหาหนังสือไงคือขี้เกียจปั้นแต่ตัวทำภารกิจอะไรเงี้ยอันนี้ก็ทำไป เยอะนะครับทำไปแล้วก็ปั้นตัวเองเวลเป็น71แล้วจะขึ้น72ภารกิจเนื้อเรื่องก็ทำไปแล้วอันนี้ ไม่ใช่อันนี้ดินี่ทำไปแล้วแต่ว่าผมจะทำอันนี้ต่อ ซึ่งแน่นอนว่า มันต้องการดาวเยอะแต่ผมไม่มีดาว ถ้าว่า เดี๋ยวก่อนนะดู นี่ เนี่ย มันต้องเวล72ก่อนและอันนี้คือผมเคลียร์ไปหมดแล้ว อ่ะอันนี้คือโลกหายนาบุกนะครับ แล้วก็เก็บมา เขาก็ได้ของได้อะไรนะอันดับหนึ่งเขาก็ตีโหดมากเลยเขาน่าจะใช้เซตนี้นะ เอาราชาทะเลลึกกว่าทำอะไรไม่แน่ใจ ผมติดอยู่ที่130ผมพยายามเดี๋ยวผมเลื่อนหาตัวเองก่อนขอตัดคลิปก่อนนะจะเลื่อนหาตัวเอง สุดๆมันมีแค่ไอ้พี่ดิ แค่50อะทุกคนเนี่ย ดาวยี เนี่ยเฮ้ย คนนี้เขาปั้นสุดอยู่นะครับแต่ว่าไม่สุดเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยสุด แต่ผมไม่สุดเลย คนนี้ก็เก่งเอาเรื่องนะติด top board เยอะแต่ที่3นะ น่าจะโอ้โหอันดับ3อย่างนี้ อะไรถึงเวลาแล้วครับ ที่เราต้องตัดจบคลิปเนาะแค่จะกลับมา เล่นนะครับ แล้วก็ แนะนำให้กลับมาเล่นช่วงนี้เนาะเพราะว่ามันแจกของฟรีตั๋วดำตั๋วอะไรเงี้ยมันแจกกันเนาะ ย้อนหลังได้ก็แจกหินพัฒนาด้วย SSR นะครับพัฒนาฮีโร่ แล้วก็จะปลดล็อก figure ผมก็ปลดล็อกมาถึงนี้ปลดล็อกไปเรื่อย ไปเรื่อยไป มีหลายวันแล้วก็สิ้นสุดไปที่72นะ ผมคงจะรับไม่ได้เยอะแล้วหรอก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15แล้วก็ซื้อย้อนหลัง42 ครั้งเนี่ยมันจะได้เนี่ยมันจะมาฮีโร่เอสตา เอาแหละคลิปนี้ขอตัดจบไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปลงคลิปละ รัก FC ทุกคนครับ